สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่กับ SMASH LEGENDS นะครับผมวันนี้เรามาพบกับตัวละครขวัญใจมหาชนอย่างตัวละครอูชิกันนะครับตัวละครอูชินะผม patch ล่าสุดได้รับการ nerf ผมนะค่อนข้างจะหนักหน่วงพอสมควรนะครับโดยจะ nerf ในทางด้านของตีธรรมดา ผมสรุปไปข้อๆแล้วกันนะผมนะเอาอย่างแรกที่หนักที่สุดก่อนแล้วกันนะผมนั่นก็คือเรื่อง perk นะครับ perk นี้นะผมวิธีลัดแผ่นดินหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า fast travel นะครับผมนะรู้สึกว่า perk นี้ภาษาอังกฤษชื่อ fast travel นะครับ <laughs> เอฟเฟกของเดิมนะผมมันจะเพิ่มความเร็วกันขึ้นที่อีก 40%นะผมว่าระหว่างที่ใช้ท่าที่เหมือนที่คือเอฟเฟกเดิมนะครับซึ่งเอฟเฟกที่ปรับมาใหม่ทุกคนที่เห็นแล้วนะผมนะเพิ่มความเร็วกันขึ้นที่ 6%นะผมเป็น base เลยนะครับ ก็คือเมื่อใส่ปุ๊บความเร็วเราเพิ่มขึ้น 6%เลยนะฮะแล้วก็เอฟเฟกเดิมนะผมที่ปรับมาใหม่ค่อนข้างจะลดไปเยอะนะผมก็คือเพิ่มความเร็วกันขึ้นที่อีก 18% นะผมระหว่างใช้ท่า ultimate นะครับ เดิมที่ 40% นะฮะ ซึ่งปรับมาใหม่ก็จากเท่าไหร่นะ6บวก18ได้เท่าไหร่นะผม24นะฮะก็หายไปครึ่งๆอยู่เหมือนกันนะผมสำหรับ perk นี้นะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นการ nerf ที่ค่อนข้างจะ basic แล้วกันนะผมไอ้ค่อนข้างเขาเรียกว่าค่อนข้างสมเหตุสมผลนะฮะเพราะอะไรเดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับ ต่อมานะผมสิ่งที่ nerf นะผมนั่นก็คือการ delay ต่างๆผม knockback ไม่ใช่ knockback การ delay ต่างๆระหว่างใช้ท่านะผมนะก็คือหนึ่งเลยก็คือการตีการรากลางอากาศเนี่ยมันจะเพิ่ม delay มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าคนที่เล่นจะรู้สึกมากเท่าไหร่ แต่เอาตรงๆคือผมไม่ค่อยจะรู้สึกเท่าไหร่เลยเพราะผมไม่ค่อยได้เล่น <laughs> ผมไม่ค่อยจะรู้สึกเท่าไหร่สำหรับการ nerf อันนี้นะฮะใครที่แบบว่าเป็น main อูชิก็ลอง ชี้แจ้งแถลงไขได้นะบอกว่ามันเป็นยังไงเนาะก็คือ recovery หลังจากใช้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นนิดนึงนะผมนะคือเขาแลกมาให้นะครับคือ damage เพิ่มขึ้น50หน่วยแลกกับ delay หลังจากใช้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับผม อย่างที่2ก็คือทางด้านของ skill นะผมนะ skill มันจะปรับมานะผมอย่างแรกคือ skill ภาคพื้นดินนะผม recovery หลังจากใช้งานนะผมมันจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับมันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมนะ เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันขนาดไหนนะผมเนี่ยไอแดดตรงเนี้ยแต่ถ้าว่าวก็คือเพิ่มขึ้นเยอะนะผมรู้สึกสัมผัสได้อยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ยถ้าปีว่าวนะผมมันเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านที่2นะผมก็คือ area skill หรือ skill กลางอากาศนะผม knockback ลดลงนะผมนะและก็ การกระเด็นของศัตรูนะผมมันจะเปลี่ยนทิศทางนะผมมันจะไม่กระเด็นเป็นแนวตรง หรือแบบว่าไกลๆอ่ะโค้งอ่ะมันจะตีโค้งสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะก็คือจะว่าไงเดเปิ๊บเนี่ยมันจะกระเด็นสูงมากยิ่งขึ้นนะผมทำให้แบบว่าเหมือน knockback มันจะไกล ความไกลมันลดลงนะฮะบวกกับ knockback ที่ลดลงไปแล้วอีกก็อาจจะไม่ค่อยไกลเท่าเดิมแล้ว หรือเปล่านะฮะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่ค่อยได้เล่น <laughs> ใครที่เล่นก็ชี้แจงแถลงไขให้ด้วยนะครับผมนะว่ามันอย่างไรเนาะ ส่วนเรื่อง perk ที่โนไป nerf ไปเดี๋ยวผมก็พูดไปแล้วเนาะผมขอพูดเลยแล้วกันนะผมว่าการ nerf ครั้งนี้เดี๋ยวผมบอกเลยว่ามันเป็นการ nerf ที่ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลนะฮะเพราะว่าอุชินะผมนะมีเวลาในการใช้ ulti นะผมไอ้ระหว่างที่ชาร์จใช้ท่า ulti เนี่ยของ perk เนี่ยนะครับผม 18% เนี่ย เดิมทีมันเป็น 40% ใช่ไหมมันมีเวลาในการใช้ ulti ตั้ง8วินาทีเว้ยทุกคนนะครับผมไอ้ perk นี้นะ ผมมองว่ามันเยอะเกินไปเว้ย เร็วตั้ง 40% แต่ได้แค่เขาเรียกอะไรวะได้ตั้ง8วินาทีนะครับบางคนบอกว่าอาจจะบอกว่าตัวอื่นแบบว่ามันอาจจะได้เยอะกว่านี้เนาะอย่างลาวี่นะผมมันมี perk นึงที่ boost ความเร็ว 60% 10 วินะฮะแต่อย่าลืมว่า base ความเร็วของลาวี่มันค่อนข้างช้านะผมแต่ของเจ้าเนี่ย base ความเร็วของอูชิมันเร็วมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเร็วโคตรเลยนะครับประมาณนี้นะครับผม เลยมองว่าเดิมทีนะมันอาจจะนานเกินไปนะฮะบวกกับมันมี combo ที่ทำให้การใช้ unlimit เขาเรียกว่าอะไรวะการใช้ ulti เนี่ยมัน no unlimit ด้วยผมมันไม่ limit เนาะก็คือการใส่คู่กับ perk นี้นะครับผมใช่ไหม ไม่ใช่ perk นี้นะครับผมนะ perk นี้หลุดพ้นเนาะมันจะทำให้แบบว่า ulti ของเรารีไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งมันจะเป็นสายหนึ่งที่เขาเรียกกันนะแบบว่าคือสายดอกนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้สายดอกยังจะเล่นได้อยู่หรือเปล่าแต่เห็นบางคนบอกว่ามันเล่นไม่ได้แล้วนะผมหรือเล่นได้ยากมากๆนะครับสายดอกคืออะไรนะผมสายดอกก็คือการที่เราเปิด ulti ไปแล้วก็ไปตีธรรมดากลางอากาศใส่ศัตรูนั่นเองนะครับแบบนี้ เนี่ย นะครับผมเนี่ยโอ้โหเห็นบางคนบอกว่าไอ้ combo แบบนี้มันใช้ไม่ได้แล้วผมยังไงก็ลองดูนะครับผมเห็นไหมถ้าเราตีธรรมดาไปปุ๊บเวลามันก็จะรีนะผมมันจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะ มันจะทำให้แบบว่าความเร็วที่เรา boost ขึ้นมาเนี่ยมันจะไวไวแบบว่าไวต่อเนื่องเรื่อยๆแต่ผมมันจะไวเรื่อยๆเนาะมันจะ boost เรื่อยๆและใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับผมนะประมาณนี้ นะครับ นะ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมมองว่าการ nerf ครั้งนี้มันค่อนข้างไอ้นี่นะ basic นะ เอ๊ะความเร็วมันอยู่แค่8วิป่าวะทุกคนผมค่อนข้างมีเรื่องงงอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าทุกคนจะสามารถชี้แจงแถลงไขให้ผมได้หรือเปล่านะครับไอ้ perk นี้นะทุกคนนะวิธีรับแผ่นดินนะผมมันจะ boost ความเร็วกันขึ้นที่ 18% ไปเวลาเท่าไหร่ไม่รู้มันไม่บอกมันบอกแค่ว่าระหว่างใช้ท่า ultimate งั้นหมายความว่าระหว่างที่เราใช้ท่า ultimate 8วิเนี่ยมันจะเร็วใช่ไหม แต่ทำไมตอนเรารี ulti รี skill นะผมนะรีเวลา ulti ด้วยนี่มันถึงไม่เพิ่มอ่ะนะใช่ไหมผมหรือผมคิดผิดนะครับผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่ม มันเพิ่มข้อใจก็โจมตีทางกาอากาศนะฮะ คือพอผมเปิด ulti ไว้ทุกคนนี่เห็นไหมโอ๊ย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 ผมเผลอไปกดโดน เผลอไปกดโดน macro นะผมนะ ตอนนี้คือเราไม่มี buff อะไรนะผมตัวเราจะโล่งๆแบบนี้ทุกคนเห็นไหม พอเรากด ulti ไปชึบเห็นไหมตัวผมมันจะมีวงเวียนเวียนอะไรตรงนี้อยู่ซึ่งพอ ulti หมดมันก็จะหมดไปนะครับแบบนี้ ชึบ แต่ถ้าผมตีเลื่อนเวลาขึ้นเรื่อยๆนะผมนะ1 2มันจะเพิ่มขึ้นทีละวิใช่ไหม3 4เพิ่มมา4วิแล้วเรารอดู จึ๊บ เห็นไหม buff หมดแล้วนะผมแต่เวลา ulti เรายังไม่หมดนะครับ My God <laughs> อันนี้มันคือ bug หรืออะไร มันคือ bug หรือเปล่า มันคือ bug หรือสิ่งที่เขาปรับมาแล้วพลาดนะผมหรือผมก็ใจผิดอะไรไปยังไงก็ชี้แจงแถลงไขให้ผมที่นะครับผมเรื่องนี้นะผมเพิ่งค้นพบเลยนะครับ <laughs> คือเหมือนกับว่า perk มันไม่ยอมเพิ่มตอนที่เราแบบว่าเร่งเวลา ulti นะผมเพิ่มเวลา ulti นะครับ perk มันไม่ยอมเพิ่มตามนะครับผมนะความเร็วของมันไม่เพิ่มตามนะครับ ยังไงก็ถ้าผมแบบว่าเพิ่งรู้หรือรู้ช้ายังไงก็ขออภัยนะผมชี้แจงให้ผมที่นะครับ นะแต่เอาเป็นว่าถ้าตามที่ผมเข้าใจเนี่ยคือ perk อะมันควรจะติดตลอดเวลาที่เราเปิด ulti นะครับซึ่งมันจะทำให้แบบเดิมเนี่ยไอ้ 40%มันโกงมากๆนะครับผมนะ ผมว่าเพราะงั้นผมก็เลยมองว่าสมเหตุสมผลที่มันปรับมานะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมนะหลังจากที่มันปรับมาก็ทำให้สายดอกเนี่ยค่อนข้างเล่นได้ยากแล้วนะผมยังไงก็ ลองเปลี่ยนวิธีการเล่นกันดูนะครับผมตอนผมก็เป็นสายโง่เหมือนเดิมนะฮะเล่นโง่ๆนะผมนะ combo นี่แหละนะ skill 2ทีจบ ถ้าจะให้โง่มากกว่านี้ก็คือใส่ลูกไม้ไปด้วย <laughs> ผมไม่ได้ด่าใครนะมันเป็น combo ที่คิดง่ายๆเฉยๆอ่ะไม่ใช่ combo โง่ๆแต่เป็น combo ที่คิดง่ายๆเฉยๆนะครับผมก็คือไม่ต้องทำอะไรเยอะกดspell ไปนะผมแล้วกด skill 1ทีแล้วก็2ทีปั๊บปั๊บนะครับบอกมาประมาณนี้นะครับ <laughs> นะผมก็ไม่มั่นใจว่าคือมันจะมีผลต่อการเล่นขนาดไหนนะผมนะแต่ที่เท่าที่ผมเล่นเนี่ยคือผม ไม่ค่อยรู้สึก ผมเล่นสูตรเดิมเนี่ยไอ้สูตรเนี่ยคือผมไม่ได้เล่น perk นี้ผมเลยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ว่ามัน buff หรือ nerf อะไรยังไงนะฮะเพราะเวลาเราตีปกติเราก็แบบว่าดอๆแล้วก็ combo อย่างเดียวนะผมไม่ค่อยดอเล่นแบบนั้นหรอกนะครับไม่ค่อยเล่นโหมดอื่นนั่นเองเราเล่นแค่ยึดแดนนะฮะเพราะฉะนั้น combo ที่ผมจะค่อยใช้ก็คือไอ้ ข้องั้น combo ที่ผมจะแนะนำก็จะเป็น combo นี่แหละเนาะ combo ง่ายๆนะครับผมนะ ที่เอาไว้เล่นในอุชิระบบในโหมดต่างๆนะครับแต่ก็ลองเปลี่ยนให้ดูได้นะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นอันนี้ดูนะครับวันนี้นะขอเวลายืดแดนนะผมสักรอบหนึ่งนะเพื่อยืดเวลาคลิป
の成果を見るとするか。
มารอบแรกเลยผมแรกไม่รู้จะเป็นรอบสุดท้ายหรือเปล่าผมเล่นผมอัดตอนเช้าทุกคนไม่มีคนเลยนะครับ <laughs> ไม่มีคนเลยจริงๆทุกคน นะเอาเป็นว่าผมอธิบายให้ฟังแล้วกันนะผมนะเวลาเล่นอุชิก็เล่นแค่นี้แหละทุกคนกด skill 1 skill 2นะผมจบนะผมนะแล้วก็รอตีโอ้ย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  นะครับนี่นะผมนะกดตีหนึ่ง ปาบดอกไป ulti ไปฮึบ ulti ของอุชินะผมไอ้สับ <laughs> ulti ของอุชินะผมมีมากกว่าการเป็นแค่ damage ผมนั่นก็คือการกดเพื่อแทงหรือกดเพื่อยื้อนะครับ
もう一度相手をしようか。
เวลาเล่นอุชินะผมมันต้องแบบว่าใจเย็นๆนิดนิดหนึ่งนะผมนะถ้าเราใจร้อนมันจะแบบว่าแย่เกินไป เขาเรียกว่ามันจะทำให้ไม่ดีนั่นเองนะผมกด skill ไปหนึ่งทีนะผมระเบิดไปหนึ่งทีตายนะครับผมนะ กดตีไปปึ๊บปึ๊บ เดาะ ไม่ต้องเดาะก็ได้นะผมนะนี่เขาเรียกว่าปรับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งของอูชินะผมก็คือเวลาเรา กด skill นะผมเราสามารถหันหน้าไปทางอีกทางหนึ่งเพื่อให้ศัตรูมัน knockback ไปทางนั้นได้นะผมนะตอน skill พื้นดินนะครับผมสมมติว่าเนี่ยผมยืนอย่างนี้ใช่ไหมถ้าผมกด skill ปุ๊บแล้วหันมาทางหลังศัตรูก็จะแบบว่า warp ไปด้านหลังนะครับแบบนี้ จึ๊บไม่โดน โอ้ยให้กูโชว์หน่อย ฮึบคึบแบบนี้เห็นไหมเห็นไหม ประมาณนี้แล้วผมนำไม่รู้ทุกคนเข้าใจหรือเปล่านะครับแต่เข้าใจเหอะได้โปรด ฮึบ นี่เข้าไปก่อน นี่นะตุ่ม โอ้ย ปับปับนี่เขาเรียกว่าเสริม combo นะครับ ปับโอเค เก็บรูนมา <coughs> นี่แย่งผลงานปับ ปับ <laughs> รอบที่สองเหมือนจะเจอคนและก็เจอคนในกิวนะครับ ถึงว่าอันนี้เลยโอเคมาอะไรละ หนึ่งปาบปาบสองเอาออกไปแล้วหนึ่งเนอะผมนะเปิ๊บนี่ดอกไปหนึ่งที ดอกไปอีกดอกไปอีกมันไส้นะผมนะ อยู่ในกิวเนอะผมนะเจอคนในกิวเราต้อง ต้อนรับอย่างอบอุ่น นี่แหละไม่โดน นี่แหละก็ skill นะครับผมทำอะไรเนี่ยผมอะ โอ้ยฮึบ ฮึบอุ้ยไอ้เชี่ยแม่งทำไมเอมาทางเนี้ย เอาออกไปก่อน ฮึบ ปึ๊บ ฮึบโอเคเพื่อนเอาออกสักทีทีเฮ้ย โอ้ย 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 ปึ๊บนี่เป็นไงโดนด้วยเล็งอย่างดี โอเค โอเค เก็บเลือด ขอบคุณครับ การันตีหนึ่งที ดอก ดังไปหนึ่งทีแล้วเราเรียบร้อย ปับปับ ปับปับโอเค ฮึบโอเคยัง ใจเย็นๆฮึบ ฮึบ โอ้ย อันติ ฮึบ เรียบร้อยอีกหนึ่งทีหนึ่ง step นะผมไม่โดนเพื่อนนะผมนักการช่วยเพื่อนสักหน่อย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บไข่แม่งขยันใส่ระเบิดทั้งหนาวะ โอ้ย ฮึบ อุ้ยเกือบละเกือบละเกือบละโอเคโอเคเมื่อกี้ผมเล่นมั่วไปนิดหนึ่งนะผมติดโดดไปหน่อย อุ้ยไอ้ชิบผมกดอะไรผมเนี่ย โอ้ย ฮึบฮึบโอ้ย โอ้ย ผมว่าแพ้ว่ะ โอเค โอเค เฮ้ยผมกดมาทางนี้ทำไมอ่ะ เพิ่มตูมโอเค ระเบิด เอ้ยโอ้โหผมจะกดมาไอ้เชี่ยแม่ง ความคีย์บอร์ดแบบว่าโอ้ย คีย์บอร์ดนุ่มเกินนะผมนะ aim พลาดเลยกดผิดนิดเดียวแม่ง aim พลาดเลย
眠るには元気すぎてな。
โอ้ ผมโดนอะไรอ่ะเรียบร้อยแพ้ คือโรบินฝั่งผมเป็น bot นะเราจัมเบอร์เขาก็น่าจะ bot โอเคเขาจัมเบอร์เขา bot เนอะผมนะ แต่ฝั่งเราทำอะไรไม่ได้เนอะผมรอบสุดท้ายเจอคนอีกแล้วแต่รอบนี้ผมก็น่าจะแพ้เหมือนเดิมวะ เพราะว่าเรามีอุชิที่เก่งกาจคนหนึ่งเนอะผมนะผมเล่นอุชิไม่เป็นนะทุกคน ต้องรีบอ้างนิดนึงนะครับ ใจเย็นๆโอ้ย ฮึบฮึบ ฮึบโอเค ฮึบฮึบเอาออกเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรเยอะนะผมนะ พยายามตีๆไป แล้วข้างบนนั่นอะไรนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยไม่หมดมองข้างบน ปับเด้งดังไปหนึ่งทีนะผมนะดิงแดงดังเนอะผมโอเคหนึ่งสองสามโอ้ยไม่งโอ้โหไอ้เหี้ย ไม่ตัวเล็ก ดังไปหนึ่งทีเรียบร้อยโอเคเขาได้ยาไม่เป็นไรปล่อยเข้าไป ปับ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 โอเค โอ้ยอุ้ย
眠るには元気すぎてな。
โอเคเอาออกเรียบร้อย เออ ไม่โดนเสียดาย อันติ มาว่าละนี่ไงนี่แหละนะผมนะใจเย็นๆ ฮึบ ฮึบ โอเค โอเค ฮึบ เขาผมไม่ทันโอ้ย โอ้ยโดนไฟแฝงแม่ง เออ นอกไปออกไปก่อน อืม อืม ไม่ได้เพราะว่า เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วกู โอเค โอ้ เอาออก สักที เก็บยาโอเค ใจเย็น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  เพื่อนเอายาไปเพื่อนโอเคเพื่อนไม่เอานะผมนะเพื่อนเราใส่บู ยงยาไม่ต้องนะผมนะ เพื่อนไม่ ฮึบ อ๋อ ไอ้ โอ้ยบ้าไฟแฝเย้ย แล้วฝั่งกูอะไรเนี่ย โอเค โอ้โดนกู โอเค โอ้ย โอ้ย เข้าวงก่อน โอเค โอเค ตูมไปอุ้ยยังอยู่ได้ไง
強すぎたかな。
โอเคอุ้ยดังได้ไงวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอเคเรียบร้อยเกือบแล้วกู
もう一度相手をしようか。
ไม่รู้ว่าตัวเองพิวหรือเปล่านะครับผมนะแต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้แน่ๆอย่างหนึ่งเลยก็คือ กูลำบาก <laughs> ลำบากชิบหาย เจอไฟ flare นี่กูลำบากลำบาก <laughs> คือบางจังหวะนะผมนะเวลาเราเจอไฟ flare แม่งแบบว่าโดนไฟเขาเรียกอะไรวะมันฟรีตัวไว้นะผมทำให้มันช้านะฮะโอ้อย่างแย่เลยนะครับโอเคทุกคนก็จะประมาณสำหรับคลิปในวันนี้นะผมไม่รู้ว่า สัมผัสอะไรได้สำหรับอุชินะผมนะสัมผัสได้อย่างเดียวก็คือกูแพ้ไฟนะครับแม่งลำบากชิบหายเลยนะผมด่านก็แคบนะฮะเดินไปไหนก็ไม่ค่อยได้นะผมคนก็ไม่ค่อยจะยืนวงนะฮะ <laughs> นะลำบากลำบากนะผมยังไงก็ใครที่เล่นอุชิเราสัมผัสได้ว่ามันเป็นอย่างไรนะผมก็ลองมาพิมพ์มาอธิบายในคอมเมนต์ได้นะผมนะแต่เท่าที่ผมเห็นคนบ่นมาก็คือเรื่อง การดอก เอาตรงๆนะเปิงนี้มันไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยตอนเนี้ย <laughs> ผมรู้สึกใส่ไปแล้วไม่ช่วยอะไรเลยทุกคนนะครับใส่นี่แหละนะเหมาะกับการเล่นที่นี่เสร็จแล้วนะครับ ก็ว่าทำไมเมื่อกี้ผมเล่นไปหมดแล้วดูขัดๆไงไม่รู้รู้สึก skill ไม่ค่อยทันนะครับ <laughs> นะใครที่เล่นสายดอกก็อาจจะแบบว่ากระทบหน่อยนะผมในโหมดอื่นเนาะโหมดที่เล่นดอกได้ดีก็น่าจะเป็นดูทันดาวนี่แหละนะผมเอาไว้ไปแกล้งคนอื่นนะครับนะ ส่วน การเล่นอย่างอื่นเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยต่างจากเดิมมากเท่าไหร่แต่ผมยังไงการเล่นมันก็ delay เพิ่มขึ้นเยอะก็จริงแต่มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับผมสิ่งที่เห็นได้ชัดน่าจะเป็นในเรื่องของการดวลนะครับผมนะโหมดดวลเนี่ยน่าจะส่งผลมากนะผมสำหรับตัวละครอุชินะครับยังไงใครที่เป็น main ดวลก็นั่นแหละเดี๋ยวผมนะมาลองคอมเมนต์เชิงลบกันได้นะครับ <laughs> คอมเมนต์เชิงลบด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับกดผิดโอเคทุกคนในคลิปนี้ก็มีเท่านี้เดี๋ยวผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
私の次の相手か。